สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันในช่องพุงสะเทือนนะครับ วันนี้ผมได้พามา สูบน้ำขึ้นแท้งนะครับ เป็นแท้งน้ำระบบน้ำหยดนะครับ ขนาด 200 ลิตรนะครับ ก็เคยมีคลิปที่ทำไว้แล้วก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ภาพนะครับ เป็นระบบน้ำหยดเนาะ สืบเนื่องมาจาก ช่วงนี้หมดหน้าฝนแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ฤดูหนาวเนาะ น้ำก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับ ส่วนน้ำในคลองนะครับ ก็จะเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็เริ่มลดลงละ ก็ ยุบลงไปเยอะนะครับ ก็ต่อไปก็ต้องใช้ระบบน้ำหยดแล้วเนาะเป็น ประหยัดน้ำนะครับ เพื่อที่จะลด ต้นกล้วยนะครับ ที่ได้ลงเข้าไว้เนาะแล้วก็มียางนาฝั่งนู้นด้วยนะครับ ก็จะใช้แบบระบบน้ำหยดนะครับ แล้วก็ มีฟาง ฟางนี้ฟางกองนี้ก็ได้ไปเก็บจากสวน จากตรงนี้นะครับ จากสวนข้างๆครับนาข้างๆที่ป้าเขา ได้เกี่ยวแล้วเราก็ไปขอเขาไว้นะครับ แล้วก็ไป เก็บมาเนาะ แต่ว่าชุดใหม่นี่ ไม่ทันได้เก็บนะครับ ผมก็ได้ซื้อมานะครับ ก็มีคลิปที่พาไป ซื้อฟาง ราคาถูกนะครับ ก็ก้อนละ20 บาทนะครับ ถือว่าถูกนะครับ ในเขตจังหวัดพิษณุโลกเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ภาพเหมือนกันนะครับ ทิ้งหมุดไว้เนาะ ส่วน ระบบสูบน้ำนะครับ ก็จะเป็นปั๊มไดโวนะครับ 24 โวลต์นะครับ ผมก็ต่อ พ่วงกับแบต รถยนต์เลยนะครับ ตอนแรกสั่งมาก็เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ แต่ว่าเขาส่งมาให้ผิดครับ เป็นระบบ 24 โวลต์เนาะ ก็เลยต้องใช้ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 2 ลูกเนาะ พ่วงกัน แล้วก็ต่อตรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ผมจะทำเป็นทุ่นลอยนะครับ เป็นใช้โฟมทำนะครับ ก็ DIY เอาเองเนาะ แล้วก็หย่อนลงในน้ำอย่างนี้นะครับ หย่อนลงไป เพื่อที่ไม่ให้ตัวไดโวลงไป จุ่มกับโคลนโดยตรงเนาะผมจะให้มันลอยบนน้ำนะครับ สักครู่นะครับ ก็ทำเชือก ไว้ดึงนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หย่อนลงไปได้เลย เดี๋ยวติดติดติด สักครู่นะครับ ภาพจะอาจจะสั่นนิดนึง นี่ ก็หย่อนลงไปได้เลยนะครับ บึ้ม แบบนี้เลย มันก็จะลอยอยู่ในน้ำนะครับ แบบนี้เลย ไม่ลอยไปไหนครับ แล้วก็ส่วนสายท่อนี่ก็ขึ้นสนิมแล้วครับ เก็บไว้นานนะครับ ขึ้นสนิมนิดนึง ก็ต่อกับท่อตรงนี้นะครับ โอ้นี่ไม่ได้ใช้นานครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอรื้อตรงนี้แป๊บนึงนะ แล้วต่อเสร็จแล้วจะให้ดูภาพอีกรอบนึงนะครับ ก็มีท่อนะครับ ท่อนี้ก็ขนาด1 นิ้วนะครับ แล้วก็เข้ามาใส่ประมาณเหลือท่อลดลงมาเหลือ4 หุ่นเนาะ ก็เป็นท่อสายยางทั่วไปตามบ้านเนาะครับ แล้วก็เราก็นำสายตรงนี้นะครับ ที่ต่อจากปั๊มไดโวนะครับเขาก็จะมีตัวคีบมานี่นะ แล้วก็มาต่อกับตัวแบตเตอรี่ได้เลยนะครับขั้วบวกใส่บวกขั้วลบใส่ลบครับ สีแดงสีดำง่ายครับ เสียบเลยนะครับ ปัง สูบแล้วครับเห็นไหมปื๊ดลงแล้วครับ ได้ยินเสียงแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองนะครับ ก็จะมีก้อนหิน มีใยแก้วเป็นฟองครับใยฟองน้ำเนาะใส่แล้วก็กรองลงมาแล้วก็ลงในถังนะครับ จะได้ไม่มีเศษฝุ่นเศษดินเนาะลงมานะครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะดูรายละเอียดให้ชัดเจนก็เข้าไปดูในคลิปที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นี่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มันก็เก็บไฟไม่ค่อยอยู่แล้วครับ แต่ก็ผมชาร์จมาจากที่บ้านเนาะที่บ้านจะมีเครื่องชาร์จอยู่นะครับ เป็นเครื่องชาร์จของรถไฟฟ้าของพ่อผมเนาะก็ชาร์จมาแล้วก็สูบได้ประมาณ2แท้งนะครับ200 ลิตรเนี่ย ประมาณแท้งที่2นะครับ ประมาณได้ก็ได้ประมาณ400 ลิตรเนาะก็ยังโอเคนะครับ ยังพอใช้ได้นะครับ ก็ผมก็มีโครงการที่จะทำติดกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ใส่เป็นรถเข็นแล้วก็เข็นตามร่องสวนนี่นะครับ สูบได้รอบรอบสวนนะครับ แต่ก็ตอนนี้รองงบประมาณในการที่จะซื้อแผงโซลาร์เซลล์อยู่กับ control charger อยู่เนาะเดี๋ยวก็รอติดตามชมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้น้ำเต็มแท้งก่อนแล้วผมจะปล่อย ระบบน้ำหยดให้ดูกันเนาะล้นแล้วนะครับ น้ำล้นละแล้วก็ถอดออกนะครับ ถอดออกก่อน ส่วนเวลาเราจะปล่อยน้ำนะครับ ผมก็จะเดินไว้สองเส้นเนาะเส้นนี้นะครับ มีเราเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เปิดก๊อกวาล์วตรงนี้แล้วก็มันก็จะเดินไปเส้นนู้นนะครับหนึ่งเส้นนะครับ ส่วนถ้าจะไปตรงเส้นนี้ก็ ทำไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังทำเผื่อไว้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เอาไว้ว่าจะเดินสายทางฝั่งนู้นเนาะแต่ว่า ท่อน้ำหยดท่อตัวนี้นะครับ มันยังมีไม่พอนะครับ ต้องไปซื้อเพิ่ม เดี๋ยวเราทดลองเปิดตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ เปิดฟึบนี่น้ำวิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ วิ่งไปแล้วเราก็ตามไปดูเลยครับ คือผมปล่อยทิ้งไว้ เป็นเวลา 2-3 เดือนแล้วนะครับ ช่วงที่ ฝนตกนะครับ ไม่ได้ดูเลย เราก็ต้องมาไล่ดูสายนะครับ สายก็จมดินไปหมดแล้ว มาไล่ดูสายนะครับ ว่าหัวมันตันไหมดินเข้าไป ติดหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องมาลื้อดูหน่อยนึงนะครับ นี่ครับเห็นไหม น้ำก็จะหยดประมาณนี้นะครับ เราสามารถปรับระดับได้นะครับ แล้วก็หมุนบิด ตรงนี้นะครับ มันก็จะเบาลงเห็นไหมแล้วแต่ว่าเราจะเอาให้หยดมากหยดน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ว่าเปิดไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับ ผมก็จะมาปิด ก็10 นาที15 นาทีครับ แล้วก็ เดี๋ยวไล่สายด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่สายดูก่อนทุกหัวเลยเนาะ เพราะว่าทิ้งไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาฟางมาคุมด้วยครับวันนี้ ก็ยัง ไหลครบ สองหัวแหละ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่สายให้ดูทุกเส้นก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาฟางมาคุมอีกทีนึงนะครับ ก็คุมหญ้านะครับ แล้วก็เอาสายน้ำหยดไว้ข้างบนนะครับ ส่วน บางหัวก็จะแตกแบบนี้นะครับ ที่แตกนี่น่าจะโดนจาก ที่ผม ตัดหญ้านะครับ เครื่องอาจจะโดนจากเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็ระวังแล้วนะ แต่ก็ยัง มีแตกนะครับ มีพลาดหรือว่าอาจจะ คนเหยียบแตกนะครับ อาจจะเป็นเพราะผมเดินเหยียบแตกเองนะครับ ก็ตัดแล้วก็นิดนึงนะครับ เวลา ระหว่างท่อสายน้ำหยดนะครับ กับ ที่เราใส่สายเล็กขึ้นไปนะครับ เราจะต้อง เว้น ให้ยาว ออกไปนิดนึงครับนะครับกันพลาดนะครับ กันพลาด เวลาแตกแล้วตัดจะได้เหลือเนาะจะได้ถึงต้นไม้นะครับ ผมก็พูดไม่ถูกพูดผิดพูดถูก <laughs> คือให้มันยาวเข้าไว้อะครับเพื่อนๆตัดแก้ไขเรียบร้อยนะครับเนาะก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย นี่เนาะใส่เข้าไปให้มันอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ เวลาเรา เปิดน้ำเราได้เข้ามาเช็คได้มาปรับหัวได้นะครับ ไว้ด้านบนของก้อนฟางแบบนี้นะ เราก็ไล่ทำให้หมดเลยนะครับ จะเหนื่อยหน่อยครับทิ้งไว้หลายเดือนพอเราเปิดจนพอใจแล้วนะครับเราเช็คแล้วว่า น้ำไหล น้ำหยดพอดีแล้วนะครับประมาณสัก20 นาทีเนาะ เราก็ปิดระบบวาล์วนะครับ น้ำก็เบาละผมก็ลองโยกโยกถังดูนะครับมันก็ น่าจะอยู่ประมาณ ไม่ถึงครึ่งถังแล้วนะครับน้ำเราก็ สูบน้ำเข้าไว้เก็บเข้าไว้หนึ่งให้เต็มก่อนนะครับให้เต็มเลย แล้วเราก็ค่อย กลับมา ในวันครั้งหน้าเราก็สามารถเปิดได้เลยนะ ปุ๊บ ครับ เราก็สูบให้เต็มเต็มถังเข้าไว้นะครับแล้วก็ ครั้งหน้ามาเราก็สามารถที่จะเปิด ระบบน้ำหยด ให้รดน้ำผักรดน้ำต้นไม้เราได้เลยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงเนาะ ผมก็เอาผ้าสแลนนี่คลุมไว้นะครับเพื่อที่จะปิดบังเนาะเพราะว่า ไม่รู้ว่า ถัง จะมีใครมาเอาหรือเปล่าเนาะ ก็ปิดปิดบังๆเข้าไว้คนก็สงสัยเหมือนกันครับผ่านไปผ่านมาก็ถามว่าอะไรเนี่ย ดำๆกลางคืนก็น่ากลัวหน่อยครับมันจะดูเหมือน อะไรก็ไม่รู้ดำๆอยู่กลางทุ่งนาเนาะ <laughs> ก็ป้องกัน คนไปได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็บังเอาไว้ด้วยแสงแดดจะได้ไม่เผาถังถังได้อยู่ได้นานๆนะครับ เชือกนี้ก็เริ่มขาดแล้วเดี๋ยวหาเชือกมามัดใหม่นะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็ผมก็พามา สูบน้ำขึ้นแท้งระบบน้ำหยดนะครับ ช่วงที่หมดฝนแล้วนะครับเราก็ต้องประหยัดน้ำเนาะในการรดน้ำต้นไม้นะครับก็ต้องเอาฟางคลุมต้นไม้นะครับแล้วก็ ประหยัดน้ำนะครับส่วนน้ำในสระน้ำในคลองเนี่ยก็ ใกล้จะหมดลงไปทุกทีนะครับ ผมก็จะหาวิธีสูบจาก คลองด้านหลังนู้นนะครับก็จะมีคลองอยู่ตรงด้านนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะนึกอีกทีหนึ่งว่าจะสูบน้ำเข้ามาลงในสระเราได้ยังไงนะครับ เพราะว่า โครงการที่จะเจาะน้ำบาดาลยังไม่มีทุนนะครับ ก็ต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆทำกันไปนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพุงสะเทือนนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วผมจะมีคลิปใหม่ๆมีประโยชน์หลายๆอย่างนะครับมาลงในช่องให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ